หกสิบแปดหกสิบแปดเป็นกรอบชีสสอง
ดูลูกค้านะต่อแถวนะโอ้โหเยอะมาก
กรอบชีส อืมธรรมดานะ ไม่ไม่ไม่ ก็เตงหกกรอบชีสสอง
นุ่มหนึ่งนุ่มหนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะเพจ Street Food นะวันนี้ผมเจอเนี่ยเคบับไก่ชีสนะโอ้โห ร้านนี้ลูกค้าเยอะมากนะทุกคน เรามาดูกัน ของผมหนึ่งอันนะ นี่ตอนนี้ขายดีมากคิวที่หกสิบสองใช่ไหม
ค่ะ ลูกค้าสั่งได้เลยค่ะไม่ผักชีส
สั่งเลยครับ
ไม่ผักชีสเจ็ดเก้าค่ะ ไก่กรอบชีสหกเก้าค่ะ
ของผมไก่ชีส
ไก่ชีสหกเก้าจ้ะ
อ่า
สแกนได้เลยค่ะ อันนี้หกเก้าทอน
อ๋อถ้าใส่ชีสมันจะเพิ่มใช่ไหม
ใส่ชีสเพิ่มยี่สิบบาทค่ะ
เพิ่มยี่สิบบาท
ค่ะ
นี่ราคาก็ถ้าเป็นเคบับไก่ก็สี่สิบเก้านะ มีแต่ไก่อย่างเดียวเนาะ
มีแต่มีไก่ไก่กรอบกับไก่นุ่ม
อืม อันนี้เป็นเมนูนะนี่
ไม่ผักชีสค่ะ
เนี่ยเขาแจกบัตรคิวด้วยนะ
ไก่กรอบชีสค่ะ
มีบัตรคิวให้ด้วย
ไก่ชีสนะ
ของผมคิวอะไรนะโอ้โหหกสิบห้านะ อืม
แป๊บเดียวไม่นานรอแป๊บเดียว
เออ แหละ
ใช่ใช่ เอาแต่ป้าจะหนีหมด
เออ นี่นะ ดูน่ากินมาก
เรื่องพ่อไปห้องน้ำ ตัด ไก่ให้หน่อยตัดไก่ลง
มันจะมีแบบไก่กรอบด้วยนะ
ไก่กรอบไก่นุ่มหรือไก่กรอบจ๊ะ อ่าเพิ่มชีสเพิ่มชีสไหมคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวรับบัตรคิวได้ค่ะ ลืมอะไรนะ ทำไมล่ะ
ไก่ไก่นุ่มนะลูกหรือไก่
ธรรมดาไก่นุ่ม
โอ้ มีแบบเล่นท่าป่ะไหมคะเล่นท่าเนี่ย <laughs>
จากช่องไหนคะพี่
เพิ่มชีสนะนี่ ถ้าเพิ่มชีสเท่าไหร่หกสิบเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเป็นธรรมดาไม่เพิ่มชีสก็ราคาสี่สิบเก้าบาทนะฮะ
ไก่นุ่มนะลูกนะ
โอ้เขาให้ชีสเยอะนะ
ไม่ผักชีสได้แล้วค่ะ เชิญค่ะสั่งได้เลยไก่นุ่มไก่กรอบค่ะลูกค้า สั่งได้เลยค่ะ กี่ชิ้นดีคะดูไก่ได้เลยจ้า ตรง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 ข้างล่างไม่ผักชีสจ้ะ
สั่งเลยครับมาสั่งเลย หมดแล้วอดกินนะร้านเนี่ยขายดี
<laughs> ไก่กรอบชีสค่ะรับของได้เลยจ้ะ
เนี่ยคนเพียบเลยนะ
ไก่กรอบชีสสองห่อถุงหน่อย ของโรงงาน ที่โรงงาน
อันนี้คิวที่อะไรครับพี่ หกสิบสี่
หกสิบสี่ค่ะไก่กรอบชีส
หกสิบสี่ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ต่อไปหกหน้าจ้า
เอาหกสิบห้าของผมเองนะ
ใช่ค่ะ ไก่นุ่มไก่กรอบดีคะ เพิ่มชีสได้ค่ะ
ครับผมไก่กรอบธรรมดาตาสามกรอบชีสสอง
นุ่มก่อนนุ่มมันแรกอะ สรุปกี่อัน
นุ่มสองกรอบชีสสองกรอบชีสสาม
ค่ะ กรอบ
กรอบสามกรอบชีสสองทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม
เบิร์นก่อนเก็ต
เอาเทียมของพิมพ์ก็ได้
กรอบชีสสอง
นุ่มสองกรอบชีสสองกรอบธรรมดา
เจ็ด
เรา
สาม
โอเค
จะทำการ burn ก่อนนะ burn แผ่นแป้งก่อน
ตัดตัดไก่กรอบนะคะ
อะไรพี่สั่งอะไรไปครับ
ไก่ชีส
ไก่ไก่ชีส
ไก่นุ่มเหรอ
ไก่นุ่มชีสกำลังทำค่ะ
อันนี้ อันนี้คิวที่อะไรครับเนี่ยเก้าสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่กลับหัว อ๋อหกสิบหกนะ
นั่งแก๊ปมาจ้า
ฮะ
นั่งแก๊ปมาจ้า
อันนี้จะเป็นไก่กรอบนะ
โอ้โหทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าลืมกุญแจไว้ใน ไม่
เออ
เดินกลับมาแล้วว่าพี่ลืมกุญแจ
ทำการ burn แป้งนะให้แป้งสุกก่อนนะ
โอ้ยลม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 
โอ้ลมมาแล้วนะลมแรง
บรรยากาศเป็นใจมากเลย
บรรยากาศเป็นใจมากสั่งยังครับพี่
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
นี่เราต้อง
แล้วแบบไหนดีคะมีไก่นุ่มไก่
ต้องมีบัตรคิวนะร้านนี้
ไก่นุ่มไก่กรอบยกไก่ได้เลยค่ะ
เคตักไก่ เคบับไก่ ไก่ นุ่มไก่กรอบคะ
double cheese นะ เลือกไก่ได้เลยค่ะมีนุ่มมีกรอบ ไก่นุ่มเนาะนุ่ม
นุ่ม
double cheese ค่ะแปดสิบเก้าบาทค่ะ แต่รับบัตรคิวด้วยนะคะ
เดี๋ยว มีบัตรคิวให้นะนี่ โอ้โหลมแรงมากนะทุกคน
สั่งยังลูกด้านหลังสั่งแล้วเนาะ
ใช่ยังครับ
บัตรคิวด้วยค่ะได้บัตรคิวยัง double cheese ไก่กรอบ
ขายดีมากนะนี่ก็ลูกค้าที่ลูกค้าสั่งไว้นะ ที่ร้านนี้เขาจะมีเอ่อ ไก่กรอบด้วยนะกับไก่นิ่มนะมีสองอย่างนะแล้วแต่ว่าเราจะชอบเมนูไหนนะ
สั่งได้ค่ะสักครู่ค่ะ
สามารถสั่งได้ สามารถเพิ่มชีสได้นะถ้าเพิ่มชีสก็ราคายี่สิบบาทนะ ถูกไหมเพิ่มเพิ่มชีสยี่สิบเนาะ ครับ แต่ว่าถ้าเป็นไก่ธรรมดาก็ราคาสี่สิบเก้าบาทนะ นี่ มันจะมีนี่นะเพิ่มก็จะมีแต่เพิ่มไก่ให้ด้วยนะ เพิ่มไก่เพิ่มอีกสิบบาทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่เนี่ย จะมีป้ายเมนเมนูบอก นะฮะโอ้โหรถนี้ก็ แปดอันเลยนะ
กรอบห้า แต่เป็นชีสหนึ่ง
จะเป็นไก่นุ่มนะ
หนึ่งสอง
โอ้โหน่ากินมากทุกคน อันนี้เป็นไก่กรอบ ต้องให้เยอะมากนะ ถือว่าคุ้มค่าราคามากนะ โอ้โหดูได้เยอะมาก
เอาไปชีสมา
อันนี้ไม่ใช่ว่าได้เยอะพอเห็นกล้องแล้วไม่ใช่แล้วได้เยอะอยู่แล้วนะฮะ
<laughs>
นี่
ตกเยอะอยู่แล้วค่ะ
ใช่ร้านนี้เขาให้เยอะ
ก็ลูกค้าไม่อิ่มค่ะ
คือแบบซื้อไปคืออิ่มแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
คุ้มค่าราคา
กินแทนข้าวได้เลยนะ
ใช่สีสันหน้าตาน่ากินมากนะ อันนี้ก็เป็นมายองเนสเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ต้องใจเย็นนะรอคิวนะเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะนะ
มีโยเกิร์ต
อันนี้เป็นเนยโยเกิร์ตเนาะ โหดูคุ้มค่ามากได้เยอะมากทุกคน
แต่
นะอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะฮะเป็นเอ่อชื่อร้านก็เคบับไก่ชีสนะฮะ
กรอบชีสมีสองอันนะ เออลม
หกสิบแปดหกสิบแปดเป็นกรอบชีสสอง
ดูลูกค้านะต่อแถวนะโอ้โหเยอะมาก
กรอบชีสสอง กรอบชีส อืมธรรมดานะ ไม่ไม่ไม่
ธรรมดามาก่อน
ก็ตัวเองบอกกรอบชีสสอง
เขาบอกกรอบนุ่มหนึ่งนุ่มหนึ่ง
นุ่มหนึ่งอะนะ หกเจ็ดค่ะนุ่มหนึ่งจ้ะ
คิวที่หกสิบเจ็ดครับ
หกแปดค่ะกรอบชีสสองกรอบธรรมดาสามค่ะ
เนื้อไม่มีค่ะมีแต่ไก่
นี่กรอบชีส
มีไก่นุ่มไก่กรอบ
ไก่นุ่มไก่กรอบค่ะดูหน้าแผงเลยเลย
ไก่ธรรมดาครับกี่ชิ้นครับ
ค่ะ
ชิ้นเดียวสี่สิบเก้าบาทครับ ครับรับบัตร
ได้ครับเอาบัตรคิวไว้ก่อน
มีไก่นุ่มไก่กรอบไก่อะไรดีจ๊ะ
เอาไก่เลยไก่นุ่มเนาะ
ไก่นุ่มได้ค่ะ
สามชิ้นนี้แยกไหมจ๊ะ
ต่อไป double cheese ค่ะ
double cheese ครับผมของพี่เปล่าครับ
ค่ะกรอบชีสอันนี้กรอบธรรมดา
โอ้พี่กินหมดเหรอคนเดียว <laughs> โอ้โห อ๋อกินสองคาบอ๋อ
กินกินสองเวลาลูกค้าบอกกินสองเวลา เยอะขนาดไหนถามลูกค้าดู
ใช่โอ้โหกินแบบจุกเลย นะเนี่ยสองวัน
double cheese จ้าค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปธรรมดาหนึ่งค่ะขออนุญาตเก็บตังค์นะคะ
ต่อไปธรรมดาหนึ่ง
สี่สิบเก้าจ้ะ ธรรมดา ด้านหลังสั่งยังคะสั่งได้นะมาได้ค่ะ
จุดนี้ก็ สั่งยังครับ อ๋อมาได้ครับ
อะไร
ตอนนี้ก็คิวที่เจ็ดสิบนะฮะ โอ้ ทีนี้เขาจะใช้แป้งอย่างดีนะนี่ดูทำแป้งน่ากินมาก บางคนนี่หาร้านไม่เจอต้องต้องเดินหานะเพราะว่าร้านค้าแต่ละร้านนี่เขาจะสับเปลี่ยนกันตลอดนะ
ดูดูป้ายหน้าร้าน
ร้านใช่พยายามดูป้ายไว้นะเขาจะมีแต่ร้านก็จะเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละร้านนะก็จะบางร้านก็จะเป็นธงนะนี่บางร้านก็จะเป็นมีป้ายอยู่หน้าร้านส่วนใหญ่จะเป็นป้ายอยู่หน้าร้านนะเดินหาเอานะ จำชื่อร้านแล้วก็เดินหาเอา
ร้านเรามีธงด้านบนนะพี่
ใช่อ่านี่จะมีธงด้านบนนั้นจะเขียนว่าอะไร เนี่ยเคบับนะ ต้องเคบับนะนี่อยู่ด้านบนเป็นธงสีขาวนะ
สั่งได้จ้า ธรรมดา สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เลยให้เยอะมาก
มีนุ่มมีกรอบค่ะลูกค้า สั่งได้เลยจ้ะมีธรรมดาสี่เก้าเพิ่มชีสหกเก้าค่ะ
คือแบบไส้ทะลักอะบอกเลยไส้ทะลัก คุ้มค่าราคามาก
มีแต่นุ่ม ค่ะกี่ชิ้นคะหนึ่งเนาะได้ค่ะ สี่สิบเก้าบาทจ้า
ถ้าเป็นธรรมดาก็ราคาสี่สิบเก้าบาท
ไก่ชีส
อ้าวจริงเหรอโอ้ขอบพระคุณมากนะนี่น้องน้องให้อันหนึ่งนะ
ก็สั่งชีสไป ไป
ครับอันนี้ผมซื้อไปอีกอันหนึ่งนะ
ขึ้น รับไก่เส้นใหญ่ ข้าวไม่ได้กินไง แล้วทีนี้เราสาวคือยำแหนมมา ไปกินยำแหนมซะ กินเข้าไปปวดท้อง ปวดแต่ปวดท้องเลยทีนี้ปวดมันโรคกระเพาะน่ะ อืม ฮะ เออ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ
เชิญค่ะ สั่งได้เลยค่ะ ไก่นุ่มไก่กรอบมีค่ะ รับแบบไหนจ๊ะ
เนี่ยถ้าใครถ้าชมคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง กอล์ฟ Street food Thailand นะนะ ก็จบเพียงเท่านี้นะขอบพระคุณครับขอบคุณนะครับจ้า
สั่งได้เลยค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้เนี่ยชิ้นใหญ่มากใช่ไหม
เหรอ
จะให้เยอะมากนะ ร้านอันนี้นะเป็นเอ่อเคบับนะฮะ เคบับชีสร้านนี้
คนเยอะเลยใช่ไหม
ใช่คนเยอะมากร้านนี้ ลองชิม
อืม
เดี๋ยวให้วราพรลองการันตีนะว่าจะอร่อยไหมอร่อยนะ
นะคำโตๆนะ
อืม อืม
อืม
เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อยนะ
ซอสเขาอร่อยมาก
โอ้โหนี่นะ ถ้าใครได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมมากินนะ
อืม
ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะฮะนี่
อืม
สุดยอดนะ
ไม่ลูกเลยนะ อร่อยจริง อร่อยจริงมาก